สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องสาวสอนพาเลาะคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเลือกซื้อผักบ้านๆเฮาเด้อจ้าพี่น้อง ตอนนี้สาวสอนพาเลาะอยู่ตลาดอำเภอภูเวียงนัดเช้าเด้อจ้าทุกวันที่สิบสองของเดือนเด้อจ้าพี่น้อง มาจ้ามีแต่แนวมักๆจ้าพี่น้อง มีหลายอย่าง ยอดบวบก็มีจ้าหมักฮุ่งก็มีเด้อจ้าพี่น้อง
แก้วปลาร้าค่ะสิบบาทจ้า
อันนี้เป็นแนวผักพื้นบ้านเฮาเด้อจ้าหมักอื้อก็มีจ้า
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ผักคาดผู้ใดเคยกินบ่จ้าพี่น้อง สาวสอนพาเลาะบ่เคยกินเด้อจ้าผักคาดเป็นผักบุ้งนาก็มียอดอ่อนๆผักกะแยงก็มีจ้า หมากถั่วพู
ยังบ่ค่ะ
หมากบวบจ้าพี่น้อง
ปลาแห้งก็มีค่ะยี่สิบบาท
หมากเขือ
ปลาร้า
มะเขือข้างกบ
แกงขี้เหล็กก็สิบบาทจ้ะนะ
มะเขือขาว อันนี้หมากกระเจี๊ยบจ้า
จ้าบ้านๆเฮา
หมากอีหยังก็ฮื้อแม่หนูเว้าผิดหรือเว้าถูกฮื้อโอ้หมากกระเจี๊ยบเนาะจ้าเนาะเว้าถูกอยู่จ้าพี่น้อง
กระเจี๊ยบค่ะ
อันนี้หมากเขือเขือจ้าพริกปุ่มเด้อ
จ้า จ้า บวบขายจังได
จ้าโอ้ยหมากมะละขี้นกก็มีจ้าพี่น้อง
บวบ ขายยี่สิบบาทจ้า
นี่ล่ะแนวกินกับป่นกับแจ่วแซ่บแม่ขายจั่งใดแม่
ยี่สิบบาท มัดละยี่ มัดละยี่สิบจ้า
หมากบวบกะเฮ็ดยี่สิบบาทแม่นบ่จ้า
จ้า จ้าสิบบาทห้าบาท
โอ้บ่แพงจ้าพี่น้อง
ยี่สิบบาทจ้าเนี่ย
สิบบาทห้าบาทอันนี้จ้าบาทนี่จ้า
ยี่สิบบาท ยี่สิบค่ะ
ป๊าดพ่อซื้อพี่น้องพ่อซื้อ
บอ
แม่เป็นคนไสนี่แม่
อันแม่เป็นคนอยู่นี่ละค่ะผู้เวียงนี่ละ
อยู่อำเภอภูเวียงเฮานี่บ่แม่
จ้า
แม่ปลูกเองทั้งหมดแม่นบ่ค่ะ
จ้า เองค่ะ
อุ้ยมาเอามาเอาเด้อจ้าพี่น้องแม่เพิ่นสิเฮ็ดกับข้าวมาขายพร้อมเด้อจ้ายามมื้อเช้าปลาแห้งก็มีนี่เพิ่นตากแดดเฮ็ดเองของเพิ่นเลยจ้าใหม่ๆเลย
ฮะ ก็ได้หาได้สิบบาทโล
อันนี้ถุงจักบาทนี่แม่
สามหาค่ะ
โอ้ยถุงละสามสิบห้าบาทจ้าพี่น้องมาใหม่ๆเลย
อันนี้ถุงละยี่สิบบาท
เป็นแจ่วปลาแดกบองก็มี เป็นแกงผักขี้เหล็กบ้านๆเฮาก็มีจ้าแกงผักขี้เหล็กใส่หนัง อันนี้ก็เป็นแพ็คปลาแห้งเลยจ้าพี่น้อง แพ็คละยี่สิบบาทจ้านี่
ทอดมาอยู่มันเบิดซุ้มทอดอ่ะ
ใหม่ๆสดๆเลยจ้าพี่น้อง เพิ่นทอดมาอยู่สาวสอนผ้าหล่อมาบ่ทันจ้าพี่น้องปลาแห้งนี่แล้วแซ่บจ้ารับรองเจ้านี่แซ่บอีแม่แล้วเฮ็ดแซ่บมักแซ่บจ้าพี่น้อง
ค่ะมาซื้อ
ผู้ใดอยากได้ก็มาเลือกซื้อเลือกหาเด้อจ้า โอ้ยเห็นอันนี้แล้วก็น้ำลายแตกจ้าพี่น้อง
ขามค่ะ
ขามใหญ่ ขามใหญ่ส้มแขวคัก
สิบบาทค่ะบักขาม
พวงละสิบบาทจ้าพี่น้อง แม่ขายขายพวงละสิบบาทเด้อ
ขามเนี่ย จ้า สิบบาท
จ้าคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสำหรับผู้ใดที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเลาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า